สวัสดีครับ กลับมาพบกับบาสณัฐวัฒน์อีกครั้งนะครับ ในช่องบาส Certified Used Car นะครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่รถมือสอง Nissan Krungthai นะครับ ก็คันนี้ก็อยู่ในเครือกรุงไทยของเรานะครับ เป็นรถผู้บริหาร เป็นรถสวยๆดีๆ ปีใหม่ๆ แล้วก็ ค่อนข้างแบบหายากคันหนึ่งเลยแหละครับ ที่เป็นที่ต้องการของท้องตลาดนะครับ นั่นก็คือ Toyota Camry นะครับ 2.0 Extremo ตัว Minor Change นะครับ D4S นะฮะ คันนี้นะครับ ก็จะได้สเกิร์ตรอบคัน มี ducktail ไฟหน้า Minor Change ก็จะเป็นเปลี่ยนใหม่เป็นไฟหยักนะครับ แล้วก็มีคิ้วโครเมียมข้างหลังที่ตีทะลุถึงไฟท้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมรอบคันภายในภายนอกกันนะครับสำหรับราคาแล้วนะครับ เปิดตัวเลยนะครับ อยู่ที่ 669,000 เท่านั้นนะครับ กับรถ Toyota Camry 2.0 Extremo D4S Minor Change ปี 2015 รถมีประวัติเข้าศูนย์ Toyota ทุกระยะนะครับ เพราะว่าเป็นรถเครือกรุงไทยของเราเองนะฮะ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าตัวรถแล้วนะครับ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟ Minor Change อย่างที่บอกนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหยักนะฮะ ตรงนี้ที่เปลี่ยนเพิ่มขึ้นมานะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มี daylight นะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์หน้าด้วย เซ็นเซอร์หลังด้วย แล้วก็มีกันชน สเกิร์ตรอบคัน ดูสวยงามนะครับ มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อย เครื่อง Toyota VVTi-W นะฮะ ตัวนี้เลย ส่วนยางนะครับ สเปคยางคือ 215 55 R17 นะครับ ยางเป็น Michelin Primacy 4 นะครับ ยางปี 19 นะครับ ก็ดอกก็ยังลึกๆอยู่เลย ประมาณ 80% ใช้ได้อีกยาวนะฮะ ไฟเลี้ยวฝั่งข้างนะครับ คิ้วโครเมียมดูหรูหรา มือจับโครเมียม ค่อนข้างสวยเลยครับ Camry ตัวนี้ Minor Change เซ็นเซอร์ถอย 4 จุด มีกล้องถอยหลังให้เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเราไปดูภายนอกกันในส่วนของห้องเครื่องแล้วก็ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายกันก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าห้องเครื่องแล้วนะฮะ ตัวนี้ก็จะได้โช้คค้ำฝากระโปรงมาเรียบร้อยเลย นะครับ ตัวนี้เนี่ยคานหน้าเดิมนะฮะ แต่ว่าไอตัวฝากระโปรงหน้าเนี่ยมีแกะไปทำสีโดนสะเก็ดหินดีดมานะครับ ถามว่าชนไหมไม่ได้ชนนะครับ เพราะว่าเม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบนะครับ ตรงนี้ รูในรูนอกตรงอยู่นะครับ ไม่ยับนะครับ ทุกอย่าง นี่นะฮะ ขยับบางๆนี่ครับ ตัวน็อตยึดนะฮะ ส่วนแก้มขวานี่ไม่ขยับนะครับ เดิมเดิมเลย สวยๆเลย สวยๆเลยครับ มาดูในส่วนแก้มซ้ายนะครับ แก้มซ้าย แกะไปทำสีนิดนึงครับบางๆไม่ได้โดนมานะฮะ ขยับนิดเดียวนิดเดียวอันนี้คือเรารายงานตรงนะครับ อันไหนทำสีคือบอกอันไหนไม่ได้ทำ ก็บอกนะฮะ ตัวนี้เนี่ย โดยรวมแล้วสภาพตัวถังถือว่าใช้ได้เลย คือไม่ได้ชนหนักมาครับแค่ทำสีไลท์บางๆเท่านั้น ไปดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับ ก็ค่อนข้างกว้างขวางครับ มีช่องตรงนู้นนะครับ ไว้หยิบ ตีทะลุไว้หยิบของ ด้านหลังได้ โอเค ไปดูที่สันท้ายรางน้ำด้านขวานะครับ เรียบๆนะฮะ เม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบ มาดูด้านซ้ายบ้างครับ ในส่วนของหลุมยางอะไรบ้าง ก็เครื่องมือแม่แรงอะไรทั้งหมดอยู่ครบหมดทุกอย่างนะฮะตัวนี้ค่อนข้างเรียบร้อยเลย เดี๋ยวเปิดให้ดูตรง กาโป๊นะครับ เนี่ยนะฮะ ก็สีเดิมนะครับจากโรงงานนี้เลยไม่ยับนะครับ สวยๆยางอะไรมีครบทุกอย่าง ไปดูภายในกันครับ เริ่มจากแผงประตูข้างด้านขวานะครับก็พวกสวิตช์ เปิดหน้าต่างเปิดกระจกอะไรก็จะอยู่ตรงนี้หมดเลยปรับกระจกข้างนะฮะตกแต่งด้วยลายไม้ออกแนวสีน้ำตาลเข้มๆตรงนี้เป็นหนังนะครับ soft touch เบาะก็เป็นเบาะหนังสีดำ เดินด้ายตะเข็บแดงดูสปอร์ตนะฮะ ตรงนี้ แล้วก็เบาะไฟฟ้าคู่หน้าปรับแปดทิศทางตรงฝั่งด้านคนขับ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบออปชันต่างๆของเขานะครับ traction control park sensor engine start stop คันนี้ก็จะได้ cruise control พวงมาลัย multi function มี paddle shift อยู่ตรงนี้นะฮะ คือครบครันจริงๆเลยสำหรับเจ้า Toyota Camry ตัวนี้ ต้องบอกว่าสวยมาก ไปดูไมล์นะฮะ ไมล์อยู่ที่ 154,540 ครับผม จอก็เป็นทัชสกรีนบลูทูธ มี map นะฮะ มี map ก็จอทัชสกรีนนะครับ เครื่องเสียงเป็น JBL แล้วก็แอร์ดิจิตอลแยกโซนซ้ายขวา เกียร์ตรงนี้ก็เล่นเกียร์ได้ด้วยนะครับ เป็นเกียร์ DS ก็คือเกียร์ Shiftronic นะฮะ เลื่อนบวกเลื่อนลบเลย ตรงนี้มี ที่ชาร์จแบตอยู่ตรงนี้ไว้แตะโทรศัพท์ ตรงนี้ก็จะเลื่อน เบาะขึ้นหน้าถอยหลังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะพนักพิง ก็กดตรงนี้ได้เลย มีม่านนะฮะม่าน มีม่านหลังไฟฟ้าแล้วก็ด้านข้าง ตรงนี้ก็เป็นระบบมือดึงขึ้นมานะฮะ ทั้งสองข้าง มีข้างหลังเป็นไฟฟ้า ไปดูในส่วนของแถวหลังต่อครับ ก็ข้างหลังก็เบาะยังดีๆ ตึงๆ ไม่ยับนะครับ เรียบๆเลย มีแอร์แถวหลังให้ ดูสะอาดเรียบร้อยครับ เพดานก็ไม่สกปรกเลยฮะ เนี่ยนะฮะ ลืมบอกไปว่าตัว Camry ตัวนี้จะได้ถุงลมนิรภัยนะครับ 4 ลูกนะครับ 4 จุดมีคู่หน้าแล้วก็ side airbag ด้านข้างนะครับสองฝั่ง เมื่อกี้ลืม test นะครับ ตัวม่านหลังไฟฟ้าเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ ปุ่มนี้นะฮะ กับกล้องกลับไปดูนะฮะ เปิดให้ดูเลย ใช้ได้ปกตินะครับ ทุกอย่าง ก็สำหรับเจ้า Toyota Camry 2.0 Extremo ตัวท็อป ตัว Minor Change คันนี้นะครับ ปี 15 กับราคา 669,000 นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อนัดดูรถทดลองขับได้นะครับ ที่ศูนย์ Nissan Krungthai ของเราที่รามอินทรากม 4 หรือว่าหน้าปากซอยรามอินทรา 20 นะฮะ โทรเข้ามาหาบาสนะครับ ได้ที่เบอร์ 061-889-8499 ด้านล่างนี้เลยนะครับ รับสายได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ปรึกษาได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเรื่องตัวรถนะครับ คันนี้หรือว่าคันอื่น ๆ ในโชว์รูมของเรา หรือว่าจะปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์ทุกอย่างนะครับ ปรึกษาได้บาสยินดีครับ สำหรับเจ้าตัวรถ Toyota Camry ตัวนี้นะครับ ทางโชว์รูม Nissan Krungthai ของเรานะครับ ก็ ออกใบ Certified Used Car ให้ได้นะครับ เรื่องตัวถังเรื่องเครื่องยนต์เรื่องเกียร์นะครับ นอกจากนั้นยังมีการรับประกันตัวเครื่องยนต์และก็เกียร์ให้อีก 20,000 กิโลเมตรนะครับ ท่านผู้ชมหรือลูกค้าท่านใดซื้อไปนะครับ ไม่ต้องห่วงครับสบายใจได้ครับ เราเป็นบริษัทมหาชนนะครับ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Toyota กรุงไทยหรือว่า Nissan Krungthai นะครับ Toyota ชัวร์กรุงไทยก็ของเรานะครับ หรือว่า Nissan Intelligent Choice by กรุงไทยก็ของเราทั้งหมดนะครับ คือเรามีธุรกิจมากมายนะครับ ซึ่งท่านสามารถมอบความไว้วางใจให้เราได้เลยครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน Channel ให้บาสนิดนึงครับ จะได้ไม่พลาดรถคันต่อ ๆ ไปนะครับ ที่เข้ามาในโชว์รูมของเรานะครับ ที่นำมาจัดจำหน่าย เป็นรถที่มีคุณภาพดี มีใบ Certified Used Car ให้ท่านนะฮะ ซื้อกับโชว์รูมยังไงก็หายห่วงครับ ไมล์แท้แน่นอน รถสวยแน่นอน แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ